โอ้นี่ครับคู่สวยๆนั้นนะผมครับราคาร้อยแปดสิบครับผมครับเดินดูแป๊บนึงครับกาครับ เทียบ มีคนมุงอะไรไปดูสิ มุงอะไรครับผมครับ นะครับ สวัสดีครับครับวันนี้เราก็มาอยู่กันที่นะครับตลาดสังกะสีวินเทจครับผมที่สมุทรปราการนะครับเดี๋ยวสักครู่จะพาไปเดินว่าจะมีอะไร ให้ดูบ้างครับผมครับผมครับก่อนที่เราจะไปเดินตลาดของใช้ครับเราเดินตลาดสดกันก่อนครับผมครับ โอเคเลยครับ เดี๋ยว มีลูกชิ้นด้วยนี่ครับ อุ้ยนี่ ของกินเยอะครับวันนี้ครับ โอ้เนี่ยน่ากินนะข้าวเหนียวหมูทอด เนี่ยแซลมอน
ได้จ้าร้อยเดียวจ้าร้อยเดียว
<laughs> เอาไว้เอาไว้ <laughs> ยั่วยั่วเลยเนี่ย หนึ่งร้อยหนึ่งร้อย จัดไปแม่ใหญ่เสีย <laughs> ครับผมครับ ก่อนที่จะเดินเราต้องเติมพลังครับหาของกินก่อนครับผมครับ <coughs> นี่ครับของกินเยอะๆครับผม โอ้ยเนื้อเนื้อเปื่อยน่ากินมากเลยครับ <laughs> เราเดินครับก่อนว่าโอ้นี่ครับ กินน่ากินหมูกินข้าวไปนอกกินกินได้เลย ฮะ ไม่กินรถพ่อไม่กับ ปลาสลิด
ของพี่เอาใส่ห่อใส่โฟมนะครับ ทานเลยหรือกลับบ้านเอ่ย ได้ครับ
เอาก็มี
เออสามสิบห้าบาทครับ
โอ้อาหารการกินเยอะครับวันนี้ครับ ของหวานโอ้นี่ น่าตัว เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวยั่วพี่หมูกรอบนี่พี่มีนะเนี่ย ของกินเยอะมากเลย สนใจไหม โอ้ครับตลาดสดครับฟันโซนนี่เป็นโซนตลาดสดครับผมครับ ต้องก้มครับผมครับ เดินตลาดสดกันก่อน นี่อะไรเนี่ย เนื้ออะไรนะ อืม ยังยังโอ้นี่ครับ น่ากินมากเลยต้มเครื่องใน มะนาว โอ้โหนี่ครับ
พี่มันไม่ได้ไว้ตรงนั้น
โอ้ ยำฟรี มะนาวครับ ยี่สิบบาท
น้ำจะเยอะหน่อยเปลือกบางครับ เนี่ยอันเลยน้ำเยอะมาก ครับ
กินของกิน เยอะแยะ ก็นี่เลย แฟแท้กาแฟ ทุเรียน โลละหนึ่งร้อย นี่ครับ ของเพียบ มือหนึ่งมือสองเพียบนะ ไฟ แบตเตอรี่ไหม สี่สิบ นี่นะครับตอนนี้ของกำลังลงครับตอนนี้ เวลาประมาณจะห้าโมงแล้ว ของกำลังลง ทีวี เก่า ของมือหนึ่งมือสองก็มี มันเป็นรองเท้า นี่ครับโต๊ะแคมปิ้ง โอนได้ไหม นี่ครับฝั่งนี้ก็มีครับ ฝั่งนี้จะเป็น ของใช้นะครับผมครับ เราเดินยามเย็นๆนะครับ
เหมือนเหมือนเวลาผมขายของอ่ะเขาชอบซื้อกับแม่บ้านผมแม่บ้านผมขาย
รถยนต์นะ แถบแถบ ขวดเนี่ยว่าขวดเก่าเนี่ยครับ หัวหมูไม้ครับตรงนี้เป็นโซนพระนะครับโอ้นี่ ของมือสองครับเลยครับ อืม เลือกดูครับผมครับ สนใจเครื่องไหนแว่นเออแว่นนะครับ <laughs> กี่บาท ก็ของมือสองเยอะ อ่านี่ อืม อุปกรณ์รถมอเตอร์ไซค์นะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับผมวันเสาร์นี้ ของยังไม่ค่อยเยอะนะครับ ถ้าเป็นวันอาทิตย์นี้ของเยอะนะครับที่นี่ ก็พอมีให้เดินครับผมครับ ของใช้นะครับ ของกินก็มีฝั่งโน้นนะครับฝั่งโน้นเยอะ ของกินฝั่งโน้นเยอะเลย นี่เรามาเดินไปเรื่อยครับ อย่างนี้มาดูโซน สติ๊กเกอร์นะครับตรงนี้เป็นสติ๊กเกอร์เป็น ปลอกกุญแจนะครับ นี่เป็นรองเท้าครับ คู่ละร้อยแปดสิบ
พ่อเลยวะ
รองเท้า
อ๋อสีดำ ไอ้นี่เท่าไหร่ โอ้คนละเรื่องเลย นี่อ่ะสี่สิบหรือ
นี่สามสิบนี่สามเก้านี่สี่สิบ
แม่อยากได้พูดนั้นวะ ของเกาหลีเหรอ
โอ้นี่ครับคู่สวยๆนั้นนะผมครับราคาร้อยแปดสิบครับผมครับเดินดูแป๊บนึงครับ เดินฮะ คู่นี้ ภาพดีเลยนะ สวยทุกคู่ครับเดี๋ยวขอเดินดูก่อน ดูโซนนี้เป็นโซนเสื้อผ้านะมือสองนะครับ นี่เลย อืมเลยโซนเสื้อผ้า เห็นเลยฮะ อืมนี่ครับ เรื่องนะ เต็มเลยครับโซนนี้ โอ้โหนี่ครับเสื้อผ้านั้นเลยครับ สามตัวห้าสิบหกตัวร้อย โอ้แสบตา อือหือนี่ครับเยอะมากเลยครับเสื้อผ้านะครับ เยอะเยอะ
เพราะว่าวันที่เราไปวันนั้นอะ
อืมโซนนี้โซนนี้เสื้อผ้าต้องเข้าแล้ว เลือกดูนะครับผมครับมีเยอะมากครับผม ครับผมนะครับห้าโมงเย็นแล้วครับผมไม่กี่โมงตอนนี้น่าจะห้าโมงครึ่งแล้ว ให้สาวๆช็อปเสื้อผ้าก่อนเรานั่งรอครับผมครับ ดูครับ ใกล้แล้วแดดใกล้ลงแล้ว นี่ครับ ดูนาฬิกาครับ นาฬิกาดูนาฬิกา นาฬิกาครับเพียบ อืม ทีวีพัดลมโอ้ของใช้ครับตรงนี้ครับ นี้ เก้าอี้ครับครับ ก็ดูของนี่ครับ นี่ครับผม เลือกได้เป็นที่เลย ดีได้ร้ายเสียอะไรแบบนี้ เก้าอี้ครับผมครับ มีโดนพระครับผมครับ เสียนส่องต้องมานะครับส่วนนี้ ดูดิคนมุงอะไรไปดูสิ มุงอะไรครับผมครับ โอ้โหอุปกรณ์ช่างครับผมครับ นี่เลย อุปกรณ์งานช่างครับผมครับ อืม ยอดนะงานช่างงานช่าง นี่แล้วครับผมครับโอ้เริ่มคึกคักแล้วครับ โอ้นี่ครับผมครับปั๊มน้ำครับ ก่อนรถมอไซค์ โอ้นี่ครับ เครื่องเสียงรถยนต์นะครับผมครับ
ดูได้ครับ
นี่ตัวเป็นเบเกอร์ ไฟเบอร์
ครับเลือกดูได้เลยครับ
มาลม เอ
แต่ถ้าซื้ออย่างเงี้ยนะพ่อ
โอ้นี่ครับ ของใช้ครับผมครับนู่นครับเต็มไปหมดเลยฮะ โอ้โห โอ้นี่ครับยามเย็นๆนะผมคึกคักแล้วครับคนเริ่มมาเยอะครับผม นี่ครับ เมนู โอ้หลายเมนู
สี่สิบค่ะ
นี่ครับยามเย็นๆนะผมครับตะวันจะตกดินแล้วนะครับผมครับ หมดเลยครับผมเดินไปเรื่อย เดี๋ยวไปดู นาฬิกาแป๊บนึงครับ
เราจะมองหาว่าในกายเลยนะคะ
นี่เลย นี่หาเลือกดูนี่อันไหนดีๆหน่อย เลือกถูกไหมเนี่ย
เนี่ยไปนะ
โอเคครับวันนี้สำหรับการมาเดินตลาด อะไรนะสังกะสีสังกะสีวินเทจนะวันนี้ครับเขาขอจบที่บริเวณเท่านี้ครับ วันนี้ครับวันเสาร์คนอ่าของอาจจะไม่เยอะนะครับครับวันนี้ก็ถือว่าก็ได้บรรยากาศตลาดอีกแบบนึงครับครับโอเคครับ วันนี้ขอ จบคลิปตอนนี้ผมสวัสดีครับผมบ๊ายบายไปแล้วครับ